พบกับเราช่องสีดอทองคูณนะครับนี่ก็อาหารช้างมาถึงแล้วนะครับ ไปเป็นต้นวันนี้ก็สับปะรดนะครับ เงินของท่านที่สนับสนุนมาเราก็เปลี่ยนแปลงเป็น วันนี้ก็ได้สับปะรดมาครับ รวบรวมเงินกัน ซื้อนะครับผม วิถีคนเลี้ยงช้างนะครับ แล้วก็เด็กชายไพวันก็ตื่นเต้นมากนะครับผม นี่นะครับ ไม่เคยได้ยินเสียง มาแล้วครับ ขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านทุกคนนะครับที่สนับสนุนอาหารช้างครับ นี่ก็ได้สับปะรดมา ครับ มาแล้วครับท่านเหมาะสมครับพี่ ของครอบครัวของเรานะครับ สวัสดีครับคุณเสือครับผมมามาจะ
ครับ
ครับผมมายังไงครับขอบคุณมากคุณพี่เสือนะครับ
โอ้ยมาส่งสับปะรดครับ
นี่แหละครับ เอฟ ซี ครับผมที่ได้อาหารช้างมาก็คุณเสือพี่เสือเขาเอามาส่งนะครับ
อ่าต้องการสับปะรดบอกได้นะครับ
ครับผมเบอร์ขอเบอร์โทรด้วยครับ
อ่าศูนย์แปดเก้าครับ ศูนย์เก้าแปดขอโทษครับศูนย์เก้าแปดหกสองสี่หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งครับ
ครับผมติดต่อสับปะรดทาง
ได้ครับ
เบอร์โทรได้นะครับผม
ครับผมเบอร์โทรครับได้ครับ
ย้ำย้ำนะครับพี่เสือ
ศูนย์เก้าแปดหกสองสี่หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งครับผม
ครับผม เอฟ ซี ท่านใดจะ
อ่า สับปะรดช้างครับ
สนับสนุนอาหารช้างสับปะรดช้างก็ติดต่อไปทางพี่เสือได้ครับผม
ปลอดสารพิษ อันนี้ปลอดปลอดสารเคมีครับไม่ต้องกลัวเรื่องสารเคมี
ครับผม ครับผม
ช้างกินอ้วนแน่นอน
นี่แหละครับ นี่ครับผมมาแล้ว พี่ช้างน้องช้างก็รออาหารสับปะรดเหมือนกันแล้วครับผม เปลี่ยนเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆครับ เยี่ยมอารมณ์เถอะ เนี่ยคุณป้าก็จะเอาอาหาร เข็น เข็นหญ้ามาให้นะครับ เข็นหญ้ามาให้ น้องวันใหม่ แม่ทองใบ อ๋อสวัสดีสวัสดีครับคุณคุณย่านี่ก็เป็นพี่แม่ของผมนะครับ สวัสดีสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ดูแลแม่ทองใบกับน้องวันใหม่ใช่ไหมครับ
จ้า
คุณย่า นี่ก็เป็น บุพการีคนหนึ่งนะครับที่ดูแล แม่ทองใบครับเป็นแม่ของ ของผมเป็นแม่ของน้องเจมส์นะครับครับผม คุณย่า จะฝาก เอฟ ซี ว่ายังไงบ้างครับ คุณย่าเขาก็บรรยายไม่ค่อยถูกครับผม
บอกไทยพูดไทยไม่ค่อยเป็นเลย
ครับผม ครับ
เออให้ไปดึงเรา
ครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอสุขภาพแข็งแรง ในเรื่องเรืองในวันข้างหน้าด้วยเถิด
ครับผม คุณย่าก็บอกว่าขอให้สุขภาพแข็งแรงให้เจริญรุ่งเรืองนะครับที่สนับสนุนอาหารช้าง
อาหารช้างน้องต่ออันนี้เนาะแม่ทองใบกับ
ทุกทุกเชือกแหละครับผม
ทุกเชือกห้าหกเจ็ดเชือกอยู่นี่แหละจ้ะเจ็ดแปดเชือกอยู่นี่แหละจ้ะ
ครับผม พอดีพี่ควานไป จากโลกนะครับคุณคุณแม่ก็มาดูดูแลน้องวันใหม่กับแม่ทองใบใช่ไหมครับผม
จ้า
จ้าครับ ครับผม สวัสดีครับ
จ้าขอบคุณค่ะขอสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ครับ ครับผม
โอ้ยไอ้จริงเราเราคือดึงเราเฮ้ยมันก็งานตัวส่งจุดรถใส่เลยมันตลาด
นี่นะครับ พ่อพลายก็ได้กินแล้วครับผมสับปะรด โลต้นสับปะรดนะครับผมวันนี้ก็ ขอบคุณไปทาง เอฟ ซี ขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ ใจบุญ ที่สนับสนุนอาหารช้างสับปะรดนะครับ ผมก็จะให้น้องเจมส์ทำคลิปลงไปเรื่อยๆ ครับผม ไม่มากก็เยอะเนาะพี่ควาน สวัสดีครับพี่ควาน จะเอาสับปะรดมาให้สีดอทองคูณใช่ไหมครับ ครับเดี๋ยวผมจะเดินตามนะครับ นี่พี่ควานก็ เอาเบรกสับปะรดไปให้ สีดอทองคูณนะครับเสียง เอฟ บี โอ ดี ครับผม หน้าตาไม่โหลแต่ใจโหลครับ น่ารักเหมือนเดิม เอาสวัสดีครับสวัสดีครับทองคูณ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับอีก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 ครั้งได้ไหมครับ
สวัสดีครับ
ครับน่ารักจังเลยจงเบย
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
เสียง
นี่นะครับผม ไอ เงินของท่านที่ สนับสนุนมาพวกผมก็ไม่ได้ไปทำอะไรไม่ได้ใช้จ่ายทางอื่นนะครับ วันสองวันที่ผ่านมาก็ ต้นกล้วยนะครับผม
ครับผมวางกับต้นต้นวางกับต้นเชื่อครับ
ครับผม วันนี้ก็ลงสับปะรดนะครับต้องเปลี่ยนอาหารนะครับต้นกล้วยก็ยังเหลือครับผม นี่ก็ สีดอทองคูณก็ได้กิน สับปะรดนะครับเปลี่ยนอาหารกันกินนะครับก็เหมือน คนเราก็ต้อง เปลี่ยนไอ้กับข้าวนะครับผม บางวันก็ต้องกินต้มยำอะไรประมาณนี้แหละครับ สับอาหารไปพลางๆครับผม อร่อยไหมครับสีดอทองคูณ วันนี้พี่ควานก็เอาไปเลี้ยงอยู่แม่น้ำมูล ตอนเย็นก็เอามากลับกลับบ้าน วันก็ไปตัดหญ้าครับ ช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันนะครับผม ต้นกล้วยต้นอ้อยก็ยังเหลือนะครับ กินเป็น ต้นกล้วยต้นต้นกล้วยต้นอ้อยก็ยังเหลือนะครับผม นี่ครับ ไอ้เจ้าของช่องเขาก็ไปเอาสับปะรดมาให้น้องวันใหม่ กับแม่ทองใบ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผม เครือญาติกันครับ น้องวันใหม่หนูยังไม่เข้าโรงเรียนเนาะยังไม่สวัสดียังไม่เป็น
ยังยังยังเลยจ้ะ
ยังสุกยังสุขสนเนาะครับคุณย่า
จ้าจ้า
ครับ
มามาแล้ว
วันนี้หน่อยความน่ารักของหนูนะ
มานี่แล้ว ไปแล้ว
นี่ครับ น้องวันใหม่ก็ได้กินแม่ทองใบก็ได้กินนะครับ ครับอุดมสมบูรณ์เลยครับผมอาหารช้างก็ ขาดแคลนเหลืออะไรพวกผมก็ จะจะให้กินให้ ทุกอย่างนะครับ นี่ก็ควานเจ๊ก มาเป็นน้องชายครับมาช่วยคุณป้า ดูแลครับผมช่วยเหลือกู้คืนกู้กูลกันนะครับ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะน้องวันไหมคะ <laughs> นี่ครับ น้องวันใหม่ของเรานะครับ เดี๋ยวพี่ควานก็จะออกมาประมาณไม่กี่วันนี้แหละครับผมยังกักลูก
วันที่สิบวันที่สิบ
พี่ควานน่าจะกลับมาวันที่สิบนะครับคุณแม่
จ้าจ้าจ้ากลับมาวันที่สิบ
ครับ พวกผมก็ช่วย ดูแลอย่างนี้แหละครับผมช่วยเหลือซึ่งกันและกันแหละครับเป็นเครือญาตินะคุณแม่เนาะ
จ้าจ้า
บางทีคุณแม่คุณป้าเขาไม่อยู่ก็พวกผมก็ช่วยดู แกก็แก่แล้วทำยังไงได้
หกสิบสามปีแล้วจ้า
ครับ
หกสิบสาม
ก็เข็นยามาให้ น้องช้างนะครับคุณแม่เนาะ
จ้า
ครับผม ก็สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ผมนี่ก็จะไปรับชมน้องไพวันกับแม่ผักบุ้งแม่ผักบก ยี่ห้อโลโก้ อร่อยไหมครับ เดินผ่านพ่อ สีดอทองคูณนะครับ ครับผมนี่ครับความหล่อของพ่อพลายยอดรักนะครับ สวัสดีครับนายแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับ ขอบคุณครับ ครับผม ครับผมนี่ก็ น้องเจมส์ก็ช่วย ช่วยช่วยเจ้าของรถเขาลงสับปะรด
อาจจะลูกโลกว่าถึงมาลูกโลกเนาะไม่
ครับผมพี่ควานเขาบอกว่าช้างโลอยู่แต่พี่ควานไม่โลครับ
แต่ควานนี่มันละเยะ
ทางรอมากนะทาง
ครับ
แต่ควานนี่ละเยะเกิน
ครับผม นี่แหละครับผม เขา
หาไปที่อาบน้ำเลย
ความความเป็นจริงนะครับ
ควาน
ครับนี่
ช้างนี่
ไม่อาบน้ำเลยควาน
ช้างช้างนี่รูปรอยไงที่ตรงนี้นะ ช้างปกตินี่มายอดรักนะในที่ตะปกกระโปเนี่ยนะอันดับหนึ่งเลยนะ
ครับผม ครับผม
แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องควานเนี่ยนะ
ครับผม
บางวันก็
เจรจากันได้นะครับผม
ไม่อยากไม่อยากให้พูดเท่าไหร่หรอกครับมัน
ครับผม พูดได้ครับ
ของแบบนี้มันรู้ๆกันอยู่ครับ
ครับผม
<laughs> เรื่องแบบนี้ครับ
พี่ควานครับ ครับผม
กินไปก่อน โอ้ยอมแน่สำคัญเลย
ทีนี้อ่ะคนเกรงเยี่ยคนไว้นี่
ครับผม
คนเกรงคนไว้สิ
นี่ครับผม นี่ก็สับปะรดไอ้ปลอดสารนะครับ ใช่ไหมครับเจ้าของ
ปลอดสารเลยครับ
ครับผม
ทานกินสามสิบสี่สิบปีแล้วไม่มีอะไร
ครับผมยิงกินยิง
อ้วนอย่างเดียวยิ่งกินยิ่งอ้วน
ยิงกินยิงอ่ะยิงอิ่ม
ยิ้ม
ครับผม อ๋อนี่นะครับผมมาดูพี่ควานก็เอาสับปะรดให้ เด็กชายไพรวันกับแม่ผักบุ้งหรือแม่ผักบกนะครับเขากำลังกินเขายังไม่อยากเล่นนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ก็ขอสวัสดีครับ
ครับ
ก็ขอ ฝากอะไรบ้างครับพี่ควาน
ครับผม
ทั้งสองท่านเลยครับ
ผมก็ ฝากขอบคุณครับผม ที่สนับสนุนอาหารช้าง
เอฟ ซี ทุกท่าน
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ทุกกำลังใจที่มีให้ด้วยนะครับผม ผมก็ ให้กินทุกตัวแล้วครับผม
ครับทุกเชือกนะครับ
ครับเชื่อเลยครับ ผมก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุข ความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับผม
ครับผมเงินของท่านที่สนับสนุนมาที่จุนเจือให้อาหารช้างก็
ครับผม
พี่ควานก็บอกว่าขอให้ท่าน มีแต่ร่างกายสุขภาพแข็งแรงขอให้รวยความสุขความเจริญนะครับ
ครับ
คลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้นะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ หากท่านใดชื่นชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผม
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ